สวัสดีครับผมพี่น้อง
นี่ถั่วเอามาให้โตกิน
วันนี้ลูกบ้านก็ได้ให้ขนมมาเลย
ทุเรียนถั่วตรงไหน
คนละถุงสองถุงบ่
นี่ถั่ว
เอาไป
ทุเรียนไอ้บุ๋มเอาเอาถั่ว
เมื่อกี้พี่ๆลูกบ้านเพิ่งขับรถออกมาเนาะ
เอาถั่ว ใครจะเอาถั่วนั่น
พี่เพิ่นเห็นเฮากวาดใบไม้กวาดถนนก็เลยว่าจอดให้เลย ตอนนี้ก็ได้ไปแล้วคนละถุง
ใส่รถไป
เว้ยระวังมันสิล้ม
อ๋อจะกวาดเหรอ
ใส่กระตารถค่ะ
โอ้ โอ
นี่ของมันพอดี้นะโน่ก็ได้กินขนม
ได้ขนมคนละถุงสองถุง
ไอ้ตัวเล็กด้วยให้ไอ้ตัวเล็กด้วยนะกับแม่กับแม่
อืม อืม
ให้ผมกับหนูให้บุ๋มเอาไหม
ให้นะมัน
เอาไปแล้ว
มันยามบ่ได้กินมันคอให้เอื่อยมันเลยวะ
ไม่ให้พี่พ่อไม่ได้เอาไม้กวาดมา ไม่เป็นไรกวาดได้
เออยายพรไม่เอาไม่กวาดชาติให้พี่เขา ไปเฮากวาดแล้วจังมานะ
มันแม่นคือเบา
ไป
โอ้โมกสลานกอะไรวะ
สลานกพางให้พี่หนู
อืม
พี่หนูกินได้อยู่บ่ล่ะ
แบบน้ำเดี๋ยวว่าคนชวนแต่คนเขาก็บอกว่า อัน บอกว่าหกคนแล้วก็มีอีกสองคนเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าเขา
ฮะ
อ้าวมีถุงใส่เหรอ ไม่มีมาหาถุงใส่เอง เต็มตัวตัวหลังในรถนะคะ
เขาซื้อมาแจกกันมีมีรสอะไรบ้าง
ทุเรียนกับถั่ว
ตัว
โอ้มีถั่ว
อุ้ยจะเอ้ย เอาให้เอาออก
กับ
หนึ่งไปไหม วันนั้นไปล้างมือก็มันแอะ
ทุเรียน
ปลาลงปูนไปเลย
ไปล้างมือไปล้างมือ
อู้ลูกไม่จับไม่ช่าง
อ๋อ วายสิกิน อ่า
แถวหมดเลย
ของแสบเลยนี่
ติดแถวหมดเลย
อันที่เขียนมันเลย
เอาไปถุงเดียวเอาไปถุงเดียว
ไปไปล้างมือไป
เอาไปถุงเดียวพอ
เอาไปถุงเดียวเอาไปถุงเดียว ไม่ให้นะเอาถุงเดียว
อ่า ฮะ
ถุงเดียวพอไหม
พอบ่ บ่พอ โอ้ได้ลายเถอะเว้ยเออเอามันเอามันนี่ ฮ่าฮ่ามันสิลม
มันอยากไปหาเจ้า
ไปหาเสร็จแล้วก็จะไปกวดได้ไหม มันเปื่อยมันเลยมุมแม่มหมดเลย
<laughs> จะเบิ่งสง
บ่เอาดอก นี่
จะเบิ่งสาวสง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยนะตัวตนมอมแมมหมด
โอ้มาแนว
ป้าจะไปทำงานแล้ว
จะเบิ่งสงไทยเบิ่งสงนะ
พูนส่ง
เอามาแน่นะ
พอแล้วพอแล้วบอบอบอจะไปทำงานก่อน นั่งพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปทำงานต่อบัดนี้ พูนทางนั้นไปเลย ไปยายไป เอายายมาช่วยร้านเพิ่นเด้อมันนี่เพิ่นมาช่วยร้านเพิ่น เพิ่นมาช่วยเพิ่นมาช่วยวันนี้ใหม่ลวงลายนี่เนาะ ไปไปไป เดี๋ยวไปก่อน มืดพ้นมาตอนแรกคิดว่าพ้นสิตกแห้งเนาะเอาไปเอามาตกแป๊บเดียวเองก็ได้พากันออกมากวาดด้วยไม้คือเก่า แต่ว่ามันบ่ฮ้อนปานใดก็กวาดง่ายอยู่ กวาดดีอยู่ เสียดายแต่ว่า ใบไม้มันร่วงลายโพดมันมีแต่ลมมา โอ้ยเอื้อยแล้วก็ใส่ว่าว่าว่านั่นเลเซอร์ คนนั้นเลเซอร์ ขอบคุณพี่ๆลูกบ้านเด้อที่ให้ขนมมาเนาะ คนละถุง ขี่รถผ่านมาพี่เขาก็จอดจึกแล้วก็ให้เลยเนาะ ว้า โชคดีอีหลีเนาะเอ้ยเนาะ โชคดี <laughs> แต่อย่าเฮ็ดแบบยายพรเด้ออยู่ตู่ไปเด้อ ถ้าเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้กินอีกแล้วรอบหน้าเด้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวก็สิกวาดด้วยไม้ตะกอนให้เสร็จแล้วก็สิพากันนั่งพักผ่อน